สวัสดีครับ สัปดาห์นี้นะครับ ลูกกำลังเรียนเสียงตัวอักษร X ไม่ใช่ X นะ X มันชื่อ X แต่เสียงเพียว X X มันยากนิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆ มันผสมเสียง K K กับเสียง S S K S X แต่เราสอนเป็นเสียงเดียวนะครับ เรื่องเล่าคือเด็กๆมีอุบัติเหตุแล้วก็แขนหัก หมอบอกว่าต้องไปถ่ายเอ็กซเรย์แล้วเขาบอกเอ็กซเรย์คืออะไร หมอบอกว่าเป็นรูปภาพพิเศษสำหรับคุณหมอ และเพื่อนกับเขาเกรงว่ากำลังถ่ายเอ็กซเรย์อยู่ X X take an X-ray เกรงว่าถ่ายรูปกันอยู่ X X
Take an X-ray. Take an X-ray. Take an X-ray. X-ray of my hand.
ฝึกทุกวันนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงชื่อตัวอักษรนะครับ แค่วิธีลากเส้น หนึ่ง สอง ท่าทาง กับเพลงเด็กจะรู้เรื่องนะครับ ขอบคุณครับ